ขอดูพลังงานนะคะ บ้านเพื่อนๆ หรือว่าที่อยู่อาศัยของเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโด เป็นห้อง เป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ สามกองนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะ The World นะคะ เก้าถ้วยนะคะ มันไม่มีอะไรเลิศไปกว่านี้แล้วนะคะ คุณคะ แม่หมออยากเจอหน้าคุณจังเลยอ่ะ คนที่อยู่บ้านกองที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่อาศัยของคุณนี่ อยู่แล้วจะพบกับความเจริญก้าวหน้า ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ การได้เดินทางไปต่างประเทศต่างภาษานะคะ การได้ทำงานออนไลน์ที่บ้านเนี่ยมันจะดีมากๆเลย มันจะ มันจะปังนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขด้วยนะคะ บ้านหลังนี้จะมอบโชคให้กับคุณด้วยนะคะ โดยเฉพาะเลขศูนย์เนาะ เก้านะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าเกิดว่า <laughs> ทำไมแม่หมอนิ่งใช่ ใครที่อยากมีน้องนะ บ้านหลังนี้จะประทานบุตรให้คุณนะคะ เป็นบุตรที่แบบดีอะนะคะ มากับบุญนะคะ อ่า เราก็จะเสริมผู้หญิงนะคะ เสริมผู้หญิง ให้หน้าที่การงานเนี่ยเจริญก้าวหน้าด้วยนะคะ มีโชคนะเนี่ยกองหนึ่งนะคะ ไปดูกองสองนะคะ กองสองนะคะ กองสองนะคะ ใครที่เลือกกองสองนะคะ อยู่บ้านหลังนี้นะคะ คุณจะบ้างานนะคะ ออกเดินทางนะคะ อยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะคะ เดินทางไปบนท้องถนนนี่บ่อยมากๆเลยนะคะ เดินทางไปหาเงินนะ แล้วก็จะเจ้าโปรเจกต์นะคะ นั่งๆอยู่เอาคิดโปรเจกต์ได้ขึ้นมาเฉยเลยนะคะ เราน่าจะเริ่มทำอันนี้นะ ทำไมเราไม่ขายอันนี้อ่ะ เรา เราน่าจะขายอันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ๆก็แบบปิ๊งไอเดียขึ้นมา อยู่ๆเพื่อนพูดอะไรแล้วมันสะดุดนะคะ ใครพูดอะไรแบบดูอะไรเห็นอะไรแล้วมันแบบ เฮ้ย เราน่าจะทำอันนี้อ่ะนะคะ เป็นคนที่บ้าโปรเจกต์ บ้าการเริ่ม เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ การทำงาน create นะคะ บ้างาน ชอบออกเดินทางนะคะ เดินทางไปหาเงินนี่แบบ เป็นเซลล์หรือเปล่า เป็นเซลล์ได้เนี่ยกองนี้นะคะ เป็นเซลล์แล้วรุ่งด้วยนะคะ บ้านหลังนี้อยู่แล้วดีนะ แต่มันจะบ้างานนะคะ คุณจะทำงานแบบหนักมากอะนะคะ อยู่ก็แบบน้อยอะนะคะ หมายถึงว่ามีเวลาอยู่ในบ้านน้อย มันไม่เหมือนกองหนึ่งเนาะ กองหนึ่งอาจจะทำงานออนไลน์ในบ้านเลยก็ได้นะคะ แต่กองสองเนี่ยต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะ ออกไปทำนู่นทำนี่นะ create project นะคะ ติดต่อ contact work นู่น work นี่นะคะ แล้วจะดีนะคะ เจ้าที่อาจจะบอกว่าไม่ต้องอยู่บ้านเยอะนะไปหาเงินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห กองสามนะคะ อือหือ คุณคะ คุณไหว้เจ้าที่มั่งหรือเปล่าคะเนี่ย กองสามนะคะ กองสาม โอเค คุณควรจะไหว้เจ้าที่บ้างนะคะ แล้วเจ้าที่คุณเนี่ยธรรมะธัมโมด้วยนะ เวลาคุณไหว้คุณควรจะจุดธูปนะคะ สวดมนต์นะคะ แม่หมอก็ได้รับพลังงานแบบรุนแรงมากๆเลยนะคะ และสิ่งที่คุณขอเนี่ยจะได้เร็วมาก มาแบบฉับพลันทันด่วนเลยนะคะ แต่ต้องมีการมีพิธีนะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆก็ไปยกมือขอนะคะ มันต้องมีการจุดธูปนะคะ ต้องมีการถวายของนะคะ ต้องมีการสวดมนต์นะคะ ลูกขอสวดมนต์ให้เจ้าที่มีการเอ่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ลองทำดูนะคะ และสิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนานะคะ อยากจะได้เนี่ยอยู่ในใจ มันจะได้แบบรวดเร็วมากนะคะ คุณจะบอก Amazing กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณมากๆเลยนะคะ พยายามสวดมนต์นะ หรือไม่ก็เปิดธรรมะ เปิดอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับธรรมะหรือว่าสิ่งที่คุณเชื่อศรัทธานะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็กองสามนะคะ คุณมี คุณมีเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าครูบาอาจารย์คุ้มครองอยู่นะ ถ้าวันใดที่คุณเกิดเรื่องที่มันแบบฉับพลันทันด่วน หรือว่าเรื่องที่มันกระทันหันเดือดร้อนอะไรในในใจเนี่ย คุณขอได้เลยนะคะ ยกมือขอหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือครูบาอาจารย์ของคุณได้เลยนะคะ แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรือว่าอ่าสิ่งที่คุณเจอแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจนะคะ อยู่ดีๆก็เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ลูกผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สาธุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะ อย่าลืมนะคะ สวดมนต์นะคะ แล้วก็นั่นแหละนะคะ จุดธูปถวายของนะคะ เป็นอะไรที่ อืม สวดมนต์ดีที่สุดแล้วแหละนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสามกองนะคะ ใจนะคะ พลังกายทิพย์นะคะ ของคุณย่าเยาวเรศนะคะ ก็รีบๆเข้าไปสมัครนะคะ เดือนมีนานี้นะ มีคอร์สยาวด้วยนะคะ ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี